Civic นางฟ้าราคาแสนกว่าบาทมาแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ เพราะอะไรครับ นี่ฮะดูหน้าตาเขาดีไซน์เขาครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยแบบยาวนานมากๆนะครับ สมชื่อ Civic นางฟ้าเลยนะฮะก็ตัวนี้เป็น Honda Civic 1.8 นะฮะตัว S นะฮะเกียร์ออโต้ปี2010 2006 นะฮะรถมือเดียวป้ายแดงนะเหลือเชื่อเจ้าของเนี่ยรักมากใช้มาตั้ง 20 ปี ถึงไหมประมาณ 20 ปีพอดี รถวิ่งแค่180,000 180,000 โล และที่สำคัญเข้าศูนย์ Honda ตลอดนะฮะคือเป็นรถมือเดียวอ่ะคุณนะ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็อยู่แสนกว่าบาทไปตลอดนะ เพราะว่ารถตัวนี้เป็นรถที่ขับดี สวยแต่งก็ของแต่งก็เยอะนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจุกจิกนะครับนะดูแลง่ายด้วย แล้วคันนี้วิ่งแค่180,000นะ สีเทานะ ตัว S ก็คือตัวเริ่มต้นนะครับ กระจังหน้าเนี่ยยังเป็นตัวแรกอยู่นะเป็นตัวเขาเรียกปี 2006อะกระจังหน้ามันจะเป็นซี่โครเมียมเล็ก ถ้าตัวปี 2009 ขึ้นไปโครเมียมจะใหญ่นะฮะไฟหน้าเหมือนกันนะ เหมือนตัว minor change ต่างๆนะครับ มีรอยนะ มีรอยต่างๆ รอบคันเลยนะ ผมให้ดูก่อนสภาพเดิมๆนะ ก็เก็บสีได้ครับ เดี๋ยวผมตั้งราคา ผมพร้อมเก็บงานให้นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่เก็บงานเดี๋ยวมาต่อรองราคาได้ เดี๋ยวลดราคาให้นะฮะแสนกว่าบาทก็ลดได้อีกนะครับ ใครอยากได้รถคุ้มค่าก็มาเลยนะ ทุกอย่างเดิมนะคันนี้ผู้หญิงใช้มือเดียวทำอะไรไม่เป็นครับนะก็ต้องบอกว่าเข้าศูนย์อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะล้อแม็กเดิมๆนะขนาดอยู่ที่ กี่นิ้วเนี่ย15นะ มาพร้อมกับยางปี 2022 เป็นยางมิชลินนะฮะยางก็ยังใหม่อยู่นะครับ นี่ด้านข้างมีริ้วรอยนะ ผมให้ดูก่อนสภาพเดิมๆนะฮะแต่ขับดี ดิสเบรก4ล้อตัวนี้นี่ดูดิสนะฮะขับดีเลยแหละ เบรกง่ายเบรกอยู่เลยนะฮะตัวนี้คือก่อน minor change จะได้ไฟโดนัทไฟกลมนะฮะโอ้โห ผมว่าคนรู้จักเยอะนะรุ่นนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย คนรู้จักเยอะมาก ที่สำคัญคันนี้เนี่ย เครื่องเดิมๆนะ ลูกค้าไม่เคยไปซ่อมเครื่องหรือเปลี่ยนอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ดิไม่เคยติดแก๊สอะนะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สเลยนะฮะนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลูกค้ามีการเปลี่ยนพวกหัวช่วงหัวฉีดหัวเทียนอะไรเงี้ยคือดูแลเขาตามระยะ เพราะว่าพวกนี้มันมีอายุอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแลตามระยะอยู่แล้วทาต่างๆเนี่ยเป็นของ Civic นะครับ ข้างล่างดูดิใหม่ไหมผมให้ดูความใหม่180,000นะดูดิโคตรกิ๊บเลยนะฮะให้ดูความเดิมก่อนแม่แรงต่างๆนะครับนะแล้วก็นี่ยางอะไหล่นะครับโหยางใหม่มากนะครับ หลุมก็โอเคนะ รู้สึกมีตำหนิอยู่ฝั่งขวานะครับ เหมือนมีเบียดนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะฮะหลุมตรงนี้ยังโอเคอยู่นะครับ คันนี้ก็ต้องขายตามสภาพนะ เพราะว่ามันมีคือจะบอกไม่เคยชนไม่ได้ เพราะว่าฝั่งซ้าย เนี่ยเดิมโอแมงปอนี่สติ๊กเกอร์อะไรยังเดิมเม็ดอาร์คนี่ต่างๆนะครับ แต่ฝั่งขวาเนี่ยมีทำมานะครับ นะ โดนช่วงนี้ นะฮะมีอุบัติเหตุชนตรงช่วงนี้นะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะ คือความหมายคือไม่ได้เข้าหน้านะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ ยังใช้งานได้เนี่ย มีทำสีนะฮะผมมาดูร่องรอยทำสีก่อนนะครับ นะ ภายในตัว S ก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นจะได้เบาะผ้า ทุกอย่างเป็นเดิมเดิมจากโรงงาน ดูดิสวิตช์กระจกต่างๆ สวยไหมล่ะ สวิตช์ไฟฟ้ายังไม่ลอกเลยอ่ะ นี่มือจับเนี่ยลอกนิดเดียวนะฮะ สวยนะ คอนโซลหน้าต่างๆนะพวงมาลัยเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับ เดิมๆลอกหมดแล้ว ตามอายุนะ แต่ว่าไอ้โลโก้นี้ก็เปลี่ยนได้นะพวกนี้ นะ เลขไมล์ครับ 180,000 โลกอไม่ได้ครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะ เช็คศูนย์ได้นะ เรือนไมล์ฮะ2ชั้น Civic เป็นไง ดูเท่มาก นะ ความเร็วอยู่นี้นะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่วิทยุยังเดิมเลยนะ เดิมๆหมดเลย ใส่ซีดีได้นะฮะ ปุ่มต่างๆสวยงามไม่ลอกเท่าไหร่ มีลอกแค่ตรงนี้ ตรงปรับแรงลมแอร์เนาะนอกนั้นก็เนี่ย แรงปรับความเย็นไม่ค่อยลอกนะฮะนี่แค่นี้สวยงาม หัวเกียร์ทำได้นะ ถ้าเกิดใครอยากทำบอก อันนี้ผมให้ดูตามเดิมๆเลยนะ ราคาเดี๋ยวมาว่ากัน อันนี้ผมรถเข้าใหม่ผมถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ก็อยากให้เห็นสภาพเดิมๆที่ผมรับมานะฮะแต่คันนี้ดีตรงที่ว่าเป็นรถมือเดียวนะ ก็วิ่ง 180,000นะครับ วิ่งไม่เยอะมากไอ้ถาดนี้ใช้ได้ปกติ ดูดิผ้าต่างๆสวยงามนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็น นี่เนี่ยไปแพนไปให้ก่อนแพนไปก่อน กว้างนะ Civic กว้างมากนะ เบาะผ้าเดิมด้วย ก็เขาใช้ไปทำงานส่วนตัวที่ผู้หญิงนะฮะนี่มีแค่ลมนิดเดียวนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยทำสวยงามได้นะ แต่ว่ารถถูกๆเนี่ย ผมไม่อยากทำให้ต้นทุนมันเยอะเผื่อบางคนอยากจะต่อรองราคาเอาไปใช้นะครับ ใช้ได้ผมเชื่อผมเพราะว่ารถเข้าศูนย์ตลอด มีอย่างที่ผมบอกตำหนิมีแค่นี้นะฮะ อ่ะด้านหลังก็กว้างอยู่แล้ว นะ แสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ก็ค่าเก็บสีก็ประมาณสักตีไปสัก 20,000นะครับ ใครสนใจนะ เดี๋ยวดูส่วนลดให้ นี่ เครื่องยนต์เดิมๆสำคัญตรงที่ว่าเขาไม่เคยติดแก๊สนะครับก็ถือว่าดีนะฮะนี่ นะ สภาพภายในห้องเครื่องนะครับ น็อตมีแกะบ้างนะฮะแกะบ้างทำสีนะครับ ข้างในแกะไหมดูก่อนไม่ นะเนี่ยที่ซีวิกมันปิดหมดเลย นะรถ ด้านหน้าโอเคนะ เสาต่างๆนะน็อตมีแกะบ้างนะครับ แกะทำสี นะก็ใครสนใจรถแสนกว่าบาทคันนี้นะ เท่าไหร่ดี 190,000 บาทนะครับก็ต่อรองได้นะถ้าเกิดไม่เก็บงานอะไรเดี๋ยวมาคุยราคากันนะสนใจก็ 0874408888 นะครับดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์พระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ